เคยได้ยินเสียงทอดเนาะ คือฮู้กัน วันนี้มาพาท่านผู้ชมมากินลูกชิ้นทอดเนาะ นี่วันเกิดหมอนี่เด้อ ยังบ่ทันเป่าเค้ก กินก่อนแล้ว <laughs> นะ แต่วันนี้มีผู้อ้ายมันกินนำ เพราะว่าอยากรู้ว่าทักษะอ้ายกับน้องนี่ไผสิกินเป็นตาแซ่บก่อนกันเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันเนาะ ว่าเบิ่งจับสิซูมแต่หมอนี่ก่อนเนาะ <laughs> อ้ายมันอยู่ทางข้างเด้อ อ้ายมันใส่เสื้อเหลือง จับมากินก่อนแล้วมันเฮ็ดอยากเกรงใจไผเด้เนาะวันนี้ คือว่าการกินนี่อยากยอมๆแหน่หน่อยหนึ่งว่าซั่น นี่อ้ายมันนำก่อนเลยมันพักตามไป เป็นจั่งใดท่านผู้ชมเป็นตาแซ่บอยู่บ่ ทักษะการกินหมอนี่นะหมอเสื้อสีเหลืองนี่ มื้อนี้ก็บรรยากาศครอบครัวเนาะ อบอุ่นกินแต่อ้ายน้องกันเองว่าซั่น บ่มีไผ ม่วนซื่นยามแลงกินลูกชิ้นทอด หลายคนนี่เอาเสื้อเหลืองนี่ใส่นั่นผัก อ่าใส่แซ่บเลยว่าซั่น นะ มานำตื่มอีกคนวันนั้นใส่นะแบบเงียบมาแบบเงียบๆว่าซั่น เออเฮ็ดแล้ว <laughs> กินม่วนเนาะท่านผู้ชม ลูกชิ้นทอดก็แซ่บ แจ่วก็แซ่บว่าซั่น โอ้ย เจอกินลูกหลายคนแบบนี้แฮ่งแซ่บกว่ากว่าเก่า บรรยากาศดีๆยามแลง อืม โอ้ พอได้กินเนี่ยยกโป้ให้เองว่าแซ่บเด้อนะ <laughs> โอ้ มีโอกาสเนาะสิอัดวิดีโอถ่ายลงกับหลานเนาะว่าการกินของเพิ่นนั้นมันเป็นตาแซ่บส่ำใด เวลาก็สิอัดเนาะ <coughs> อัดวิดีโอนะหลายคนมานี่เองอยากยอมๆเด้อว่าเสื้อฟ้านี่ <laughs> มีคนจ่ายให้เอานะมาเพิ่มใหม่รอบสองแล้ววันนี้นะก็เดี๋ยวเบิด <laughs> กินหลายคนแบบนี้ม่วนเด้อ <laughs> ว่าเอ้าเบิดแล้วผู้ชมนี่เขาตื่มผักกันแล้วเขาปิดวิดีโอไปกันแต่ส่ำนี้ก่อน ขอบใจหลายๆสำหรับใครที่เข้ามาชมเนาะ อ่า บ๊ายบาย